วันนี้เรากำลังเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของทวีปยุโรป การเดินทางจากหนี้ที่สะสมไปสู่ความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ ปัจจุบันหนี้สาธารณะของเขตยูโรโซนโดยรวมใกล้ 90% ของ GDP ตัวเลขนี้สะท้อนความจริงว่าทุกครั้งที่อัตราดอกเบี้ยขยับขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ก็คือการเพิ่มภาระงบประมาณมหาศาลทันที รัฐบาลจึงเหลือพื้นที่ทางการคลังแคบลงเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นอีก พันธะเชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลกับระบบธนาคาร ธนาคารจำนวนมากถือครองพันธบัตรรัฐบาลเป็นสัดส่วนสูง หากความเชื่อมั่นต่อพันธบัตรประเทศหนึ่งถูกสั่นคลอน ธนาคารในประเทศนั้นก็จะเผชิญปัญหาสภาพคล่องและเงินทุนทันที และการสั่นนั้นสามารถแพร่กระจายไปทั้งทั่วยูโรโซนได้อย่างรวดเร็ว เราต้องไม่ลืมว่าเมื่อรัฐผิดนัดชำระหนี้ไม่ใช่แค่ผู้ลงทุนที่เสียหาย แต่คือทั้งระบบเศรษฐกิจที่สั่นสะเทือน ดอกเบี้ยในตลาดพุ่งธุรกิจเข้าถึงเงินกู้ยาก การบริโภคหดตัว และในที่สุดประชาชนก็จะเป็นผู้แบกรับต้นทุน หากถามว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรหากเกิด default ผิดนัดชำระหนี้จริง ความแตกแยกของตลาดพันธบัตรยุโรปจะเด่นชัดยิ่งขึ้น นักลงทุนจะไม่มองยุโรปเป็นหนึ่งเดียว แต่จะแยกแยะความเสี่ยงรายประเทศ ธนาคารกลางยุโรป ECB จะเผชิญความท้าทายในการตรึงเสถียรภาพ เพราะนโยบายการเงินชุดเดียวจะใช้ไม่ได้กับเศรษฐกิจที่แยกเป็นหลายระดับความเสี่ยง และที่สำคัญความเชื่อมั่นในโครงการยูโรโซนทั้งระบบจะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วง ดังนั้นสิ่งที่ยุโรปต้องทำไม่ใช่แค่การลดตัวเลขหนี้ แต่คือการฟื้นฟูความเชื่อมั่นผ่าน3เสาหลัก 1. การปฏิรูปงบประมาณ ลดการใช้จ่ายที่ไม่ก่อเกิดผลผลิต และเพิ่มการลงทุนที่สร้างการเติบโตระยะยาว 2. การสร้างกันชนระดับสหภาพ มีกลไกช่วยเหลือประเทศสมาชิกที่เปราะบางเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลาม 3. การเสริมความเข้มแข็งของระบบธนาคารให้มีทุนและสภาพคล่องพอที่จะรับมือความผันผวนในตลาดพันธบัตร ยุโรปในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ต่อสู้กับตัวเลขหนี้ แต่กำลังต่อสู้กับความเชื่อมั่นของทั้งระบบเศรษฐกิจโลก หากก้าวข้ามความลังเลด้วยการปรับโครงสร้างและกลไกร่วมที่แข็งแรง หนี้จะกลายเป็นแรงผลักสู่การปฏิรูปครั้งใหญ่ แต่หากเรื่องนิ่งเฉย หนี้จะกลายเป็นภาระเป็นเชือกที่รัดเศรษฐกิจและ default จะไม่ใช่เพียงจุดจบของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันจะเป็นรอยแยกที่สะเทือนทั้งทวีปและตลาดโลกพร้อมกัน คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ